มิสแกรนด์นครศรีธรรมราช ชุดส้มโอทับทิมสยาม อัญมณีแห่งลุ่มน้ำปากพนัง สินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวของประเทศไทยที่ส่งออกสู่สากล บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองทางอารยธรรมของชาวปากพนัง ด้วยรสชาติที่หวานนุ่ม เนื้อแน่น สีสวยดังทับทิม ราชาอัญมณี ตัวชุดและเครื่องประดับศีรษะถูกออกแบบผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ ให้ดูร่วมสมัย ผ่านการนำเสนอรสชาติอันหวานนุ่ม และสีสันสะดุดตาของผลไม้ที่ขึ้นชื่อเลื่องลือทั่วนคร ออกแบบโดยนายอัครรัตน์ภูสนพงศ์